สวัสดีค่ะ นินนะคะ วันนี้จะมาแนะนำ MELIPs Charming Gold และ Charming Rose Gold ค่ะ แพ็กเกจของมันสวยหรูมากเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเป็น Limited Edition ด้วยค่ะ เดี๋ยวแต่งออกมาแล้วเป็นไงไปดูกันค่ะ เนื้อของเขานะคะจะเป็นเนื้อแบบเวลเวตนะคะ ทาง่ายเนียนนะคะ ตัวนี้ของเขานะคะมันจะเป็นสีทองที่แบบทาเหมาะกับสีผิวทุกสีผิวเลยค่ะ สีผิวไหนทาก็สวยค่ะ ค่ะลิปตัวนี้นะคะมีส่วนประกอบสำคัญจาก Jojoba Oil เป็นน้ำมันสีเหลืองทอง มีจุดเด่นให้ความชุ่มชื้นค่ะ แล้วก็ยังมีน้ำมันมะพร้าวใช้ทาผิวสำหรับบำรุงริมฝีปาก เปล่งปลั่งสดใสไม่แห้งกร้านค่ะ ค่ะ แล้วก็มีจาก Aloe Vera นะคะ สารสกัดจากว่านหางจระเข้ค่ะทำให้ปากนุ่มชุ่มชื้นไม่ทำลายริมฝีปากค่ะ ต่อไปนะคะเรามาลองอีกสีหนึ่งนะคะ MELIPs Charming Rose Gold ค่ะ ตัวนี้นะคะสีออก Rose Gold ชมพูชมพูนะคะ สีนี้เนี่ยก็จะให้ความหวาน เป็นเป็นสาวหวานขึ้นมาทันทีเลยค่ะ สีชมพู ให้แก้มแบบชมพูละเลื่อ Rose Gold สีสวยมากเลยค่ะ จู่ๆก็กลายเป็นสาวหวานขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจลิปตัวนี้นะคะ ตอนนี้เขามีวางขายแล้วที่ Eveandboy นะคะ ไปตามกันได้นะคะ